สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่ๆน้องๆ พ้องพี่พ้องเพื่อนทั้งหลาย นี่คือช่อง เลขหุ้นมงคล ส่องเลขฮานอยทุกวันนะครับ วันนี้วันที่ 30 เดือนมีนา 63เดี๋ยวจะหมดเดือนมีนาแล้วครับผม สายรูดสายเน้นผมพร้อมที่จะลงให้แล้วครับผม วันนี้มีเวลาว่างนิดนึง มาเร็วนิดนึง โอเคครับผม ดูแนวทางเมื่อวานกันนิดนึงครับ พี่น้องดูแนวทางเมื่อวานกันนิดนึง มันมากันยังไง โอเคนะครับ ชัดนะครับผม เมื่อวานลงให้2กับ5นะครับผม2กับ5เลข วิ่งสายรูดไม่โดนนะครับ ไปโดนครับ ไปโดนนู่น ไปโดน เต็มๆนะครับผม14ครับผม ไปโดนเน้นนะครับ14โอเค914นะครับ14เต็มๆนะครับผม914โอเคครับ สายรูดไม่ได้ได้สายเน้นนะครับผม ทีนี้เรามาดูของ VP เมื่อวานครับ ลงให้3กับ5นะครับผม3กับ5 3กับ5ผลลัพธ์ที่ออกครับ55ครับ มาทั้ง2ตัวเลยครับผม นี่คือสายรูดนะครับ สายรูดมา5 2ตัว หลัก3ครับ มา3ครับ เต็มๆครับพี่น้อง เต็มๆครับ สาย VIP นะครับ ตัวเน้นนะครับผม45ครับ ออก55หลุดครับ35หลุดครับ เป็น55ตัวนี้ครับ หลุดนะครับ แต่สายรูดโอเคนะครับผม ไม่เลวร้ายครับผม ไม่เลวร้ายครับพี่น้อง โอเค ทีนี้เราจะมาส่อง ของวันที่30ต่อไปกันนะครับผม เดี๋ยวนะแป๊บนึง ทีนี้เราจะมาส่องวันที่30กันนะครับว่า มันจะมากันแบบไหนสำหรับเย็นๆนี้นะครับผม มั่นใจครับ มั่นใจ ขอให้ถูกครับวันนี้ ขอให้ถูกอีก ทำงานกันไม่ได้ก็เอาเลขกันนะครับผม พอได้ค่าใช้จ่ายครับ พอได้ค่าใช้จ่าย พอได้ค่าข้าวค่าน้ำครับผม ถูกทุกวัน ใจดีนะครับผม โอเคครับ ผมพร้อมนะครับสำหรับสายรูดวันนี้ครับ สายรูดของบ้านๆนะครับผม สายรูดบ้านๆนะครับ สำหรับวันที่30วันนี้นะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับผม สายรูดครับ สายรูดบ้านๆนะครับ3กับ8โอเคนะครับผมง่ายๆนะครับผมง่ายๆ3กับ8สายรูดบ้านๆวันนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเน้นกันนิดนึงนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ38 39 37 48 28ตรงสีไม่สวยครับ49แต่เลขแม่นครับ49 27โอเคครับ7ตัวเหมือนกันนะครับผม2 4 6ผมจะลงให้วันละ7ตัวพอนะครับ ไม่ลงเยอะครับ ไม่ลงเยอะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูสายรูดของ VP นะครับ3กับ0โอเคง่ายๆนะครับผม ทีนี้ดูตัวนี้กันนิดนึง 30 31 39 40 20 41 29 โอเคครับพี่น้องลงให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับสายรูด VIP กับบ้านๆนะครับผม7ตัวเหมือนกัน7ตัวเหมือนกันนะครับผม7ตัวนี้ของ VIP นะครับ VIP นี่ของ VIP นะครับ นี่ของวันบ้านนะครับผมนี่ของวันบ้าน3กับ8นี่คือตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นครับตัวเน้นสำหรับวันนี้ เต็มสูบเลยครับเต็มสูบ เหยียบอย่างเดียวไม่มีหยุดครับผมวันนี้ครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องดูกันไปยาวๆครับ ช่องเพิ่งเกิดใหม่ไม่มีใครรู้นะครับผม ดูกันไปยาวๆครับผม และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรอนะครับจะมีคลิปใหม่ๆออกไปเรื่อยๆครับใครเห็นก่อนก็ได้ก่อนนะครับผม นะครับ ขอให้โชคดีสำหรับทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมตามกำลังทรัพย์นะครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีทุกคนทุกคน